มาลงมาแป้น เอาไปไหนเนี่ยไปลองให้กินหญ้าดูดิ ขึ้นมาลูก กินไหมหญ้ากินหรือเปล่า ไม่กินแล้วเหรอ จะกินอะไร บอกพ่อมาดิ อยากกินอะไรเหรอแป้น อยากกินกล้วย ไม่มี กินอ้อย ไม่มี ไม่มีนะ กินหญ้าอย่างเดียวเนี่ยหญ้าเนี่ยที่ตัดมาเนี่ยเยอะเนี่ย นี่ครับบางที สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆในวันนี้นะครับผมโอ้โหวันนี้อากาศ รู้สึกตอนเช้าวันนี้อากาศเริ่มจะร้อนแล้วนะครับผมนี่ วันนี้เราก็พาแม่แป้นเรามาอยู่กับน้องคุณศึกเรานะครับเนื่องจากควานบานเราตอนนี้นะก็ไปตัดหญ้านะครับเป็นเวรของเขานะเขาต้องไปตัดข้าวโพด เหมือนที่เราไปตัดกันทุกครั้งนะครับผมวันนี้ตัดข้าวโพดนะครับผม นี่วันนี้แม่แป้นเราก็ได้มาอยู่กับน้องคุณศึกเรานะครับผมคุณศึกเราอยู่ด้านล่างก็เลยตัว เล็กมากอ่ะโซ่หวานอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราก็พาให้FC มาดูคุณศึกเราด้วยนะครับว่าคุณศึกเราตั้งแต่หายป่วยมาเนี่ยดูเป็นไงบ้างนะครับก็ยังไม่ได้อัปเดตกันเลยนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับ นี่นะครับดูคุณศึกเรานะครับดูร่าเริงนะครับหูสะบัด งวงแกว่งหางแกว่งนะครับผมดูอึเขานะครับ อึเป็นก้อนแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับแม่แป้นเรา ว่าไงแป้นแป้นจ๋า แป้น อยู่กับคุณศึกนะลูกนะ ดูแลคุณศึกด้วยนะแป้น รักคุณศึกไหมรักไหมลูก รักคุณศึกเปล่า อ๋อรักนะเอาหญ้าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย อ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราตัดหญ้าให้นะกินด้วยกันนะแป้น กินด้วยกันนะลูก ห้ามทะเลาะกันนะแป้นนะ แป้นโตแล้วนะ ต้องดูแลคุณศึกนะลูก รักคุณศึกไหมแป้น รักไหมคะ ไปแย่ปากเขาอีกละ ดูดิ คุณแย่ปากเขาอีกแล้วดูไหมแป้นเรา <laughs> อะไรจะรักกันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ครับก็ไม่ค่อยจะได้ให้อยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าคุณบานเราก็ต้องไปอยู่รับท่องเที่ยวนะครับวันนี้คุณบานเราไปตัดหญ้านะพอดีเราก็ มาหาหน่อยนะครับ เอาแม่แป้นมาทักทายคุณศึกหน่อยนะครับออสเราอยู่ด้านบนนะออสเราอยู่ด้านบนนี่กระท่อมของเรา นี่นะครับผมด้านบนนู่นแหละออสเขาอยู่นะครับ วันนี้มาดูคุณศึกกับแม่แป้นเรานะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าให้เขาหน่อยนะครับผมวันนี้ แป้นดูแลคุณศึกได้ไหมฮะ ดูแลได้เปล่าลูก ดูแลคุณศึกด้วยนะ นะแป้นนะ <laughs> นี่ฮะ ขุนศึกเรานะครับ ก็อายุ 5 ปีนะครับผมดูดิ นี่ฮะ 5 ปีแล้วนะครับ อ่ะกินน้ำหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาดื่มน้ำไหม เอาดื่มน้ำใครจะดื่มน้ำก็ดื่ม ตัดหญ้าให้เขาหน่อยดิทีนี้ หญ้าหมดแล้ว แม่ไปอยู่ตรงขุนไหม เอาขุน มาอยู่ด้วยกันนะขุนขอบคุณครับยัง ขุนเสียงหน่อยครับ ขุนจ๋า เอาขุนกินอย่างเดียว อ่ะแป้งไปอยู่ข้างหน้าไหม ไปแล้วไปแล้ว แป้งมาเนี่ย แป้งมากินหญ้าเนี่ย โอ้โหเวลาตัดให้ไม่กินเลยนะ มาแล้วมา มาแล้วมา แป้น เอาไปไหนเนี่ย เวลาให้กินหญ้าดูดิ มา ขึ้นมาลูก เบื่ออาหารแล้วแป้นนะ เนี่ยหญ้าพ่อตัดให้เนี่ย เห็นไหม ยาวไปหรือเปล่า มา เร็ว ขึ้นมา รังนกครับ แต่ไม่มีนกอยู่ละ มาเร็วมา เร็ว ขึ้นมา เร็ว ว้าว ไปไหนกันเนี่ย ถอย ให้กินหญ้าด้วยกัน แหม มาเล่นกันตรงไหนไป เร็ว เร็ว นี่ไง หญ้ากินเลยลูก ตัดเสียแรงละ ตัดแล้วไม่กินเนี่ย โอ้ ตลอดเลยแป้น ตัดแล้วไม่กินนี่ เหนื่อยเปล่าๆเลยนะ ดูดิครับ กินที่ไหนครับนี่ ตัดหญ้าแล้วไม่กิน ช้างอะไรเนี่ยฮะ แป้น กินหญ้าปะเนี่ย กินไหม ไม่กินเหรอ เดินหน้าหนี อ้าว ไม่กินแล้วครับผม ตอนนี้ ไม่ถูกใจนาง มีแต่กล้วยอ้อยอะไรถูกใจดู ขุนศึกกิน แป้นไม่กินนะครับผม ดูดิครับ เอ้า กินไหม กินไหมย่า กินหรือเปล่า ไม่กินแล้วเหรอ จะกินอะไร บอกพ่อมาดิ อยากกินอะไรเหรอ แป้น อยากกินกล้วย ไม่มี กินอ้อย ไม่มี ไม่มีนะ กินหญ้าอย่างเดียวเนี่ย หญ้าเนี่ยที่ตัดมาเนี่ยเยอะเนี่ย นี่ครับ บางทีเราตัดหญ้าแถวๆนี้นะ เขาไม่กินเลยนะครับผม แต่แป้นนะครับ กิน ออสกินนะครับ ออสกินหมด แป้นไม่กิน อ่ะ ขุนศึกเราก็กินอยู่นะครับ ขุนศึกเราเป็นช้างเด็ก ก็ค่อยๆกินนะครับ โอ้ ดูดิ แป้นเราไม่กินนะ นี่แหละ เป็นช้างพังที่เอาใจยากมากเลย ถ้ามีกล้วยอ้อยก็น่าจะกินอยู่นะครับ แต่บางครั้งก็ไม่ได้จะมีตลอดนะครับผม คือช้างต้องกินหญ้านะครับ คือข้าวของเขาแหละอาหารหลัก ดูดิ เดินเฉยเลยไม่มีเชือกไหนกินเลย หญ้าก็สวยนะเนี่ยเราตัดให้ตรงนี้นะครับ ห้อมนู้นนะฮะนี่ ขุนศึกกินไหมขุนศึกกินหรือเปล่าครับ ขุนกินไหมลูก โอ้โหขุนบอกกินนะครับดูขุนกินเชือกเดียวเลยนะครับดูมีแหย่เขาบ้าง แป้นเราไม่สนนะ ดูดิครับ นี่นะครับดูดิครับแป้นไม่กินอะไรเลยนะครับผม เขาไม่ได้ป่วยนะครับ <laughs> เลือกกินหน่อยเขาไม่ชอบกินหญ้าแถวนี้นะครับ ชอบกินหญ้าที่เราตัดไกลๆใกล้ๆนี่ไม่กินใช่ไหม ฮะชอบกินไกลๆชอบเข้าป่าใช่ไหมลูก หืม แป้นชอบเข้าป่าแล้วลูก แป้นสวัสดี FC หน่อยลูกสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป้นไม่หิวแล้วลูกฮะ แป้นไม่กินเหรอ ฮะแป้นไม่กินหญ้าเหรอทำไมอะลูก เป็นไร โอ้งอนมีงอนนะครับคือไม่ชอบนะฮะ หญ้าก็สวยนะนี่หญ้าเป็นหญ้าป่า นี่ไม่กินเฉยเลย ดูนี่อยู่ด้วยกันนี่ ไม่ห่วงเรื่องกินห่วงจะเล่นกันดูครับงวงนี้ไขว้กันเลย อย่าทะเลาะกันนะอยู่ด้วยกัน เริ่มละ เริ่มมีมวยคู่เอกละอยู่ด้วยกันนานๆก็ทะเลาะกันนะครับผม นี่คือเขาเล่นกันแหละครับบางทีเล่นแรงๆไปเชือกหนึ่งไม่พอไม่ชอบนะเชือกหนึ่งก็จะเล่นอ้าว ทะเลาะกันนะครับ ดูแป้นเรา โอ้เนี่ยขุนศึกเราก็เริ่มดมแล้วนะ อนาคตพ่อพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ ชอบแป้นหรือเปล่าคุณ ฮะคุณชอบแป้นไหมลูก ฮะคุณชอบแป้นไหม คุณเอ้ย คุณสวัสดีครับก่อน ครับก่อนลูก คุณครับก่อนลูกครับยัง ครับดีๆ โอ้ แป้นมานี่แป้น เอ้าไม่เอาอะไรสักอย่างเลยสองเชือกนี่ <laughs> เสียแรงหมดเลยนะครับวันนี้มาตัดหญ้านี่เหนื่อย ไม่กินเลยนะครับดูสองเชือกเลยนะ ไม่กินสักเชือกเลย มัวแต่เล่นกันนะฮะนี่หญ้าไม่กินแล้วนะครับดู ถามว่าอิ่มไหมดูดิท้องก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะ แป้นเราก็ท้องเขาจะประมาณเท่านี้แหละ นี่ วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกัน อ่ะ ไม่กินก็ไม่กินนะครับผมไม่กินดูดิ โอ้โห เอา หาหญ้าที่เปื้อนอึดูครับดูที่นางชอบกินดูดิอันนี้เศษหญ้าขุนศึกนะ กลับจะกินเฉย หญ้าสดๆไม่กินเอา ฮะไม่กินหญ้าแล้วลูกไม่หิวเหรอแป้น แป้นไม่หิวเหรอลูก อ๋อไม่หิว อ๋อดูครับหญ้าที่เขากินดิดูดิ เอาเศษหญ้าเขามากินนะทีหญ้าสดๆตัดสดๆนี้ไม่กิน ดูคุณ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปทักทายคุณออสด้านบนหน่อยนะครับผม ไปกันเลยนะครับ โอ้โหในเมื่อแป้นกับ ขุนศึกเราไม่กินหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าตรงนี้แหละลองไปให้ออสดูดีครับว่าออสจะกินหรือเปล่าครับ อันนี้จะไม่กินแล้วนะครับถ้าเขากินเขากินไปแล้ว คือถ้าเราปล่อยอย่างนี้คือเขาจะเหยียบเล่นเล่นเลยนะ จะเสียเปล่านะครับดูเล่นดูกันเล่นดิ อ้าวเดี๋ยวงวงก็ขาดนะคุณนะอย่าแย่เข้าปากลูก นะ แป้น แป้นจ๋า แป้นจ๋า เดี๋ยวเอาหญ้าให้ออสก่อนนะ อนุญาตไหมลูกฮะไม่กินแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปให้ออสก่อนนะ ดูคุณเล่นเฉยนะเอาหญ้าตรงนี้ไปให้ออสดีกว่าดู เดี๋ยวจะ เหยียบเล่นกันนะครับเปล่าๆนะครับไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาหญ้าไปให้ออสดีกว่านี่ ก็มัดใหญ่อยู่นะหนึ่งมัด นี่ ออสอยู่ข้างบนนะครับ มาดูกันว่าออสจะกินหรือเปล่าครับผม นะ วันนี้ก็ มาดูแลลูกๆของเรานะครับ นี่ออสอยู่นี่เองนะครับผม นะ มาดิ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับพายออสนะ ไม่มีรางวัลเลยลูกไม่มีจ้ะ ออสไม่มี นี่นะฮะ ก็อยู่กับพายออสนะครับก็ ออสเราก็สบายดีนะครับก็เริ่มจะหายแล้วนะ เริ่มใกล้จะหายแล้วเดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้อาจจะย้ายละคือออกไปเดินออกกำลังกายนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เดินออกกำลังกายนะครับแค่ พาไปดื่มน้ำเฉยๆ คือยังไม่ให้ใกล้ๆเพื่อนๆนะครับผม นี่ฮะ อันนี้พายออสนะครับผม ออสสุดหล่อของเรา ออสสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว <laughs> ฟังเสียงอยู่นะครับผมนี่นะครับ ก็อยู่กับพายออสออสไม่มีอะไรลูกไม่มีนะ ไม่มีรางวัลอะไรเลยไม่มีนะ ถือว่าเห็นย่ามเรานะครับปกติเราจะมีรางวัลให้ไม่มีนะครับผมนี่ก็มาทักทายออสนะครับมาดูห้างออสหน่อย ว่าช่วงที่เราไม่ ช่วงกักตัวเนี่ยเรียกว่ากักตัวแล้วกันนะครับไม่ถือว่าตกมันนะครับผมมาดูหุ่นห้างหน่อยนะครับผม อ่ะนี่นะครับหุ่นห้างของพายออสนะครับผม พายออสของเรานะครับ ก็หุ่นก็ลดลงอยู่หน่อยนะครับผมถือว่าเราก็ ให้อาหารน้อยลงนะครับ ก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ก็ไม่ได้น้อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือจำนวนที่ให้เราก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ น้อยกว่าที่กินปกตินะครับผม นี่นะก็อยู่ในช่วงกักตัวนะ เราก็จะไม่ให้เขาตกมัน เพราะว่า ก็อันตรายกับเราอีกนะครับ แล้วก็ อันตรายก็ อาการแบกหญ้าอย่างนี้นะครับ ก็ ลำบากด้วยนะครับ นี่นะครับออสเรานะครับ นี่วันนี้กินหญ้าอร่อย อร่อยอร่อยเลยนะครับ ผม นะ หุ่นห้างก็ ลงนิดนึงนะครับผม <coughs> ด้านหลังด้วย ก็หายดีแล้วนะครับผมก็ ยังไงนี่นะครับไพออสของเรานะครับ สบายดีนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็ พา FC นะครับ มาทักทายออสแป้นขุนศึกเรานะครับ ผมไปกันพร้อมกันนะ ออสเราก็จะแยกมา อีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ให้ใกล้เขานะครับ ผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย พายออสนะครับ สบายดีนะครับผม บายครับ นี่ไงสุดหล่อของเรานะครับ